สวัสดีค่ะ นักเรียนชั้นป .3 ที่น่ารักทุกคนนะคะพบกับครูดิวแสนซนคนสวยกันอีกแล้ว และวิชาภาษาไทยวันนี้นะคะครูดิวจะพานักเรียนมาทำแบบฝึกหัดทักษะภาษาชั้นป .3 หน้าที่ 7 นะคะ ถ้าพร้อมแล้วมาดูกันเลยค่ะ ให้นักเรียนเขียนคำอ่านต่อไปนี้นะคะ ให้ถูกต้องนะคะคำแรกบัณฑิต บัณฑิตเขียนแบบนี้นะคะบอใบไม้ ไม้หันอากาศ นอเนน ทอนางมนโท สระอิตอเต่าค่ะ บัณฑิตอ่านว่าบัณฑิตนะคะ ซึ่งตัวทอนางมนโทเนี่ยนะคะ จะสามารถอ่านออกเสียงได้2แบบก็คือเสียงดอเด็กนะคะ กับเสียงทอทหารนั่นเองค่ะ คำที่สองนะคะ มนโทอ่านว่ามนโท เขียนได้ดังนี้นะคะ มอม้า นอเนนสระโอ แล้วก็ทอนางมนโทค่ะ คำต่อไปนะคะ มนดบค่ะ มอม้า นอเนน ทอนางมนโท ปอปาค่ะ คำต่อไปนะคะคำที่สี่จันทาน จอจาน ไม้หันอากาศ นอเนน ทอนางมนโท สระอา ลอลิงค่ะ คำต่อไปนะคะ มารยาท มอม้า สระอา รอเรือ ยอยักษ์ สระอา ทอทหารค่ะ มารยาท คำต่อไปนะคะคำว่าสมัครใจ สอเสือ มอม้า ไม้หันอากาศ คอควาย รอเรือ สระอายไม้ม้วน จอจานค่ะ คำต่อไปนะคะคำว่าทัศนะค่ะ ทอทหาร รอเรือ รอเรือ สอฤษี นอหนู สระอะ ทัศนะ คำต่อไปนะคะคำว่าทุจริต ทอทหาร สระอุ จอจาน รอเรือ สระอิ ตอเต่า ทุจริต อ่านออกเสียงมีหอหีบนะคะ แต่เมื่อเวลาเขียนแล้วจะไม่อ่านออกเสียงจะไม่เขียนหอหีบนะคะ คำต่อไป ปฏิบัติการ ปอปาตอปตักสระอิบอใบไม้ไม้อากาศตอเต่าสระอิกอไก่สระอารอเรือ ปฏิบัติการ และคำสุดท้ายนะคะทัณฑสถาน ทอทหารไม้หันอากาศ นอนีนทอนางมนโท สอเสือถอถุงสะอานอหนู ทันทสถานค่ะ เป็นอย่างไรกันบ้างคะสำหรับการเขียนสะกดคำไม่ยากเลยใช่ไหมล่ะคะ จากที่นักเรียนจะสังเกตเห็นนะคะว่า ตัวอ่านกับตัวเขียนนั้นมักจะอ่านหรือเขียนไม่เหมือนกันนั่นเองค่ะ ดังนั้นนะคะให้นักเรียนเนี่ยฝึกจำคำศัพท์ต่างๆ เหล่านี้เพื่อที่จะได้นำไปเขียนให้ถูกต้องนะคะสำหรับวันนี้หมดเวลาลงแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ